สวัสดีครับ มือนี่เอาจนล้าตีนี้ยังอีกยาวไกลครับ ผู้ใหญ่ทำพาเว่าได้คือเขาพี่น้องพบกับช่องผู้ใหญ่ทำ JO2 official ครับ ฝาก กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อมาเบิ่งลูกพี่ สวัสดีครับพี่น้อง เมียนรถประทันวา ทำไฮดรอลิกก้านกล้วยตู้หมุนเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ว่าดีกลับบ้านละพ่อใหญ่เจ้า เบิ้งท้ายรถเดี๋ยวผมในท่านว่า เอาเดี๋ยวพาเบิ้งกิจกรรม ก่อนเข้านอนคืนนี้ครับ ก่อนราตรีสวัสดิ์ ล้มบทเตี่ย มีอย่างอยู่รอรถบ่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งกันนะ พี่น้องถามว่าผมใช้โทรศัพท์อหย่างถ่ายคลิป ผมใช้โทรศัพท์โนเนมนะครับเด้อ บ่เพียงดอก ผมว่าผมไม่ได้ไปตั้งค่ายอย่างผมตั้ง ท่าแบบไทยเลี้ยวๆเลยครับให้พี่น้องชมบรรยากาศสั้นแน่ ภาพบ่งามแน่บ่แจ้งแน่ นะครับ อ่า ฮะ ล้มเบิดเตี่ย เบิดเลยเนี่ย อ้าวก้านกล้วยมีปัญหา มีสายยังรุดปะล่ะ เดี๋ยวรอก่อนใจห้อนอะไรไว้เนาะ อู้ เบิ่งย้ำเด็กงามย้ำนั่นครับรถท่านเนี่ย ถ้าเฮ็ดสี่เหลี่ยมๆได้นะเบ้ย พิธีคักจังมา ปั๊มลมอยู่ครับ มีปัญหาแล้วบัดนี้นะ ปั๊มลมบ่ขึ้น ครับไปชมบรรยากาศรอบๆครับ บ่ขึ้นเลยเดีย มีบ่ มีบ่ มาแล้วครับ มีแต่น้ำมันเต็มบ้านเลย อ่าก่อนราตรีสวัสดิ์คืนนี้ครับ เก็บรถเข้าบ้าน สำนักงานชอช้างมิวสิก ชัยภูมิโอ้ย ไปเป็นตาย่านที่เราเนี่ย ของจอกเด้อยู่ไหน เขากลางคือดังวะ เขากลางดังวะ
ใช่เนี่ย
มา
ใช่ในนี่
เอารถ มาอีกมาอีกมาอีก ขึ้นหล่อมา ซ้ายซ้าย อีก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  มาอีกมาอีกมาอีก อีกหน่อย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  หน่อยหนึ่ง ว้าเป๊ะ มาตรฐาน ได้ล้ำมาละ พอดี พอดีกล้องเหล็ก พอดีกล้องเหล็กอยู่กล้องเหล็กไปไหมอีกบ่ ตรงเจ้าวะ ตรงบ่ เมียนรถเข้าบ้านครับพี่น้อง หลังจากเห็นงานนำคำ สุดแล้วละ เดินหน้ามาอีกที่ละหันมามั่นใจอะ ไปตรงไปได้ ไปอีก เดี๋ยวเข้าไปเล็กก่อนนั่นแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของก่อนแป๊บนึง โอ้มาเลยมาเลย มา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  อีกอีกอีก มามามา มา อีกอีกอีก อีกได้ได้ได้ แล้วมาแล้ว พอพอ อันตรายอันตราย อ่า เสร็จไปแล้วหนึ่งคัน
นั่นนั่นดอกรถคันเนี่ย มันหวานคานเฮียงบ่ได้
ขาดตำ
บ่มันโดดเลย
โอ้
มันเฮียงไหน
เบิ้ลตัดสับแล้วยังก็ เบิ้ลตัดสับระเบิดเท่านะ
คันคันคันขับบนโดนมาขับนี่ แต่ปล่อยปล่อยคานเฮียงกับตัวตุ้งนั่นน่ะ
รถมันแรงรถมันแรง
ปิดประตูได้บ่เพื่อนเจ้า
ได้ เว้นไว้ประมาณจากสิบห้าเซน
มันไหมพักอีหลีวะ
มิวเอกเอาเข้าบ่เนี่ย จับไปนี่เดียว โอ้คันนี้รอหลายครับ รอคักอิลิ เปิดเฟซก่อน เดี๋ยวมุ่ง พูดละโอ้ย นิ่มคักนิ่มไง มาส่งเข้า ตาบอดแล้วนะ ไฟคือออกตาเดียว หลอดขาดดิ ปักหลุมท่าน สุดหล่อตาเดียว โอ้ เหลี่ยมมองมง งามหลายงามหลาย ยกไหมยกไหม นี่ บรรยากาศก่อนราตรีสวัสดิ์คืนนี้ครับณสำนักงานชอช้างมิวสิกครับพี่น้อง เก็บรถครับเมียนรถ จัดระเบียบแถว ก่อน คมตาหลับขับตานอนครับพี่น้องหลังจากสู่การสู่งานมาเมื่อยังคำ อย่างลั่นปะ ถุงล้มเดีย เว้นไม่ดิมึงบ่เว้น มามามา ลืมเลย กระจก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  อีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อย พอพอพอขึ้นล้อขึ้นล้อกระจกนั่นนะ โอเคเอาละทำเนี่ยงามแล้ว เอาคลิปนี้มาส่งพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปครับ สุขๆวันมานครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีมีชัยครับ ไม่ทำพาเว้าจัดให้ได้คือเก่าครับ คลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อสวัสดีครับ